หน่วยลับแห่งคิริงาคุเระอดีตเจ็ดดาบนินจาผู้ถือครองดาบคิบะหรือดาบสายฟ้าคมเขี้ยว codename หน้ากากจิ้งจอกหน่วยลับแห่งโคโนฮะงาคุเระ
ก็สวัสดีนะครับผมนี้เราก็เป็น หน่วยลับจิ้งจอกกันนะครับงานสวยไหมฮะ นี่ มีให้เลือกด้วยกัน3สีนะครับผม สำหรับหน้ากากจิ้งจอกตัวนี้นะครับ ผมพามาดูรายละเอียดงานตัวเมื่อสักครู่นี้กันนะครับ นี่ครับเริ่มกันที่สีน้ำเงินเลยนะครับ สายรัดนะครับข้างหน้าตัวนี้ไม่เจ็บหน้านะครับใส่สบายเลยพลาสติกนุ่ม นุ่มนิ่มนะครับยืดหยุ่นได้ ถัดมาที่สีแดงนะครับใส่ได้เด็กแต่ว่าเด็กโตหน่อยนะครับเพราะมันค่อนข้างใหญ่เลย แล้วก็สีสุดท้ายสีดำนะครับนี่สวยทั้ง3สีแต่ตัวนี้มันไม่มีหน้ากากมันไม่มีรูหายใจนะครับ แต่ก็ไม่ได้ติดปัญหาเท่าไหร่หรอก แน่นหนาฮะสายรัดเด็กก็ได้นะฮะผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ